ป้าหมาก่อนไป <laughs>
ไม่ทำงาน
เอาเพลงก็ดังน่าดูเลย ไม่กลับเฝ้าบ้านนะ โอเคเฝ้าบ้าน โอเคไปละ เดี๋ยวเจอกัน ถึงที่กินของลุงชาแล้วพานิล่า เดี๋ยววันนี้จะสั่งอะไรนะ ข้าวต้ม เขาเรียกว่าอะไร <laughs> สั่งข้าวต้มกินเนี่ย
โจ๊ก
ทำไมวันนี้ไม่เปิดไม่พ่นละอองน้ำให้
เจ๊ง
เปิดแค่หนเดียวเจ๊งแล้วเหรอ แต่เขาเปลี่ยนสีร่มใหม่นะ See what you gonna order? กินอะไรดี มันก็มีของกินหลายอย่างนะ แต่ว่ามันเป็นของหวานไง ของโปรดอันนี้ครัวซองช็อกโกแลตชอบมาก อร่อยมาก ชอบนั่งโต๊ะนี้ ให้ยาย จ้องดูว่ามันจะดังเมื่อไหร่ เหมือนกับถ่านหมดเหรอ เนี่ยมันปิดไปเลย อ่ะเนี่ยปกติมันจะมีไฟตลอดไง <laughs> ปรากฏว่าสัญญาณแบตเตอรี่หมด เราก็เลยไม่ได้กิน ใช่ไหมแบตเตอรี่หมดใช่ไหม
เจ๊
เสิร์ฟกันเอง เสิร์ฟกันเอง เออ นี่แหละ ชอบกินมาก ลุงก็เหมือนเดิมนะ กินแต่อันเนี้ยแหละ
มันโทรมาจำได้ไหม มันบอกว่า วันจันทร์จะตีกอล์ฟหรือเปล่า บอกแล้วแต่ไม่ตีก็ได้ไม่เป็นไร บอกวันจันทร์เนี่ยก็จะมีคนก็จะมาเอาของ แต่ของมันอยู่บ้านจอหน้าใช่ป่ะแต่มันดีอยู่บนนู้นไง บอกให้เราเปิดบ้านให้ได้ไหม15 ทีก็เอาออกไปแล้วก็ได้ไม่เป็นไรแล้วบอกเดี๋ยวมันขอคุยกับแอนดี้ก่อนใครเขาผมรู้จักใครคือแอนดี้มันก็คุยกับแอนดี้จนจบแล้ว นี่24 ชั่วโมงมันก็ไม่ตอบกลับมา ว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่ามัน set appointment the other day ตอนที่มันอยู่ที่นี่ แล้วมันก็ไม่บอกเนี่ยก็บอกว่า sorry ที่ไม่ได้บอกอยู่
แล้วไงตกลงวันจันทร์ไม่ต้องไปละ
ไอ้เด็กแต่ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ
ก็ดีแล้วไงอ๋อคือเราบอกว่าเราไม่ตีกอล์ฟวันจันทร์แล้ว
อืม
ไปเอาใหม่ก็ได้ใครๆก็อยากจะตีกับตัวเอง
อืมไม่เป็นไรอยู่กับคน
ก็ไม่เห็นต้องหน้าอารมณ์เสียเลย
มันแต่ทำไมมันไม่บอกเราอ่ะมันเงียบไปเป็นตั้งนาน
ลืมไงแก่แล้วอะ
จัง
อารมณ์เสียง่ายคนเนี้ยอร่อย บอกว่า น้ำหนักลงไปกิโลหนึ่งแต่ไม่ใช่ ตั้งแต่122ตอนนี้117.2มันกิโล 2.2 พาวเท่ากับ1 กิโล ตัวเองลงไปกี่กิโลแล้ว
ไม่ได้ชั่ง
ไม่ฟัง
น่าจะ10เป็น10แล้วมั้ง
พุงลงมาเยอะเลย
อืม
เราอยู่ด้วยกันดูกันชินนะเนาะต้องให้คนอื่นดู
โอ้ยชั่งก็ไม่ได้ชั่ง
ไม่กล้าทานเนยเลยเพราะว่าทานเนยแล้วน้ำหนักขึ้นเร็วมากเลยเนาะ
ทำไม
เมื่อก่อนเนี่ยกินเนี่ยทานเนย ชิ้นหนึ่งก็ทานเนยอันหนึ่งนะ น้ำหนักขึ้นเร็วมากเลย ตอนนี้โอเคสองคนน้ำหนักลง เยอะทั้งคู่อะนะว่าไป วันนี้กินหมดเกลี้ยงเลย วันนี้ลุงก็กินเยอะ <laughs> ฮะ วันนี้กินเยอะเลยเกือบหมด ได้เวลากลับ <laughs> ปิดฝาไม่เป็น เอาละ โอเค ถึงเวลาไปทำงานค่ะ เยอะเยอะเยอะ โอเคค่ะหลังจากมื้อเช้าเรียบร้อยแล้วก็ไปทำงานต่อ โอเคนะคะคลิปนี้จบแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย